สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ดูใส่ชุดแดงอย่างนี้นะ ช่วงนี้ช่วงที่ถ่ายทำก็เป็นเทศกาลตรุษจีน นะครับ แล้วก็วันนี้บริษัทก็มีงานนะครับ ก็ เลยได้ใส่ชุดแดงเลยดูดิโหโดดเด่นมากนะครับอ่ะแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมนะครับรถสี่ประตูออโต้นะครับ โดยส่วนตัวผมใช้คำว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ คุ้มค่าที่สุดนะครับ ที่ใช้คำนี้เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็พูดคำนี้กับก๊อฟเนาะนะครับ ก็เป็นรุ่นอะไรไปไม่ได้นอกจากรุ่น Next Gen Ford Ranger Sport นะครับ และวันนี้เป็นตัวแพ็กเกจนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าตัวแพ็กเกจนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดเนาะนะครับ กดที่วิดีโอนะครับ เข้าไปที่ช่องเนี่ย ถ้าเกิดดูไม่กดไปที่วิดีโอเนี่ยมันก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆ กดไปที่วิดีโอเลยครับ วิดีโอมันจะเด้งขึ้นมาเลยครับห้าร้อย หกร้อยคลิปนะครับ ก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย ตอนก็ลงคลิปต่อจากนี้ไปทุกท่านก็จะได้เจอกันนะครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนไปนะครับ หรือถ้าเกิดพี่บอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่จะดูสี่ประตูอย่างเดียวเลย แต่ก๊อฟลงคลิปเยอะเหลือเกินนะครับ พี่กดเข้าไปที่ playlist ก๊อฟแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามทำให้มัน เป็นระเบียบและเรียบร้อยนะครับ รุ่นเก่าๆก็ลบไปเนาะ ตอนนี้ก็มาวัดกันที่ตัว Next Gen อย่างเดียวนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับรถที่ก๊อฟพามารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Sport ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นตัว Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ ไม่มีขายแล้วนะ มันอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง เผื่อท่านใดสนใจก็ลองเช็คมาได้นะครับ ตอนนี้จะเหลือออโต้นะครับ แต่คันนี้นะครับเป็นตัวออโต้มีแพ็กเกจนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยนะครับ แรงม้าเนี่ยเท่ากันทุกตัวก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดเท่ากันทุกตัวก็คือ สี่ร้อยห้า นะครับอ่าราคาจะจำหน่ายเนาะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ standard ก็คือ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะว่านี่ปี หกเจ็ด แล้วราคาปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทจากปีที่แล้วนะครับ ถ้าตัวมีแพ็กเกจก็บวกเพิ่มขึ้นไป หกหมื่น ก็ล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีที่จะจำหน่ายก็คือดำ เทา ขาว ขาวคือขาวปกตินะครับ ไม่ใช่ขาวมุกนะครับ แล้วก็สีส้ม สีบรอนซ์เงินไม่ได้ผลิตแล้วนะนะครับ สีส้มเป็นสีพิเศษก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาเดี๋ยวก็พาชมนะครับ บอกเลยรุ่นนี้หลาย ๆ ท่านทราบอยู่แล้ว เป็นรถรุ่นที่ ผมเองก็ใช้อยู่นะครับน่านะแต่ของผมใช้สีขาวเนาะอ่ะรถที่เรามารีวิววันนี้เป็นสีดำนะครับ Absolute Black นะครับ ก็เป็นสีดำเลยนะครับ คันนี้ standard เลยนะครับเดิมๆนะพามาดูกันเลยนะครับกระจังหน้านะครับก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น สีกรอบเนี่ยนะครับตัวกรอบนะครับแล้วก็ตัวคาดกลางเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับโลโก้เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวขอบเนี่ยเป็นโครเมียมสีเงินนะครับรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะครับเป็นช่องเป็นตารางเป็นพิกเซลนะเห็นไหมครับตัวกรอบนี่ตรงนี้กับตัวรังผึ้งนี่เป็นลายเดียวกันเลย นะฮะ ไฟหน้านะครับถ้าเป็นตัวขับสองนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector อยู่แล้วนะครับทุกรุ่นยกเว้น Stormtrak ตัวเดียวนั่นเท่ากับว่า ลูกค้าออกตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เอ็กซ์ แอล ที หรือใครที่ออกมาแล้วนะ Sport Wildtrak นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี เนาะมันก็จะมีแค่ เอ็กซ์ แอล Plus ใช่ไหมครับที่เป็นโคมที่เป็น Multi Reflector เลยเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอันนั้นคือตัวโลลงไปนะครับแล้วก็ตัวสูงที่แตกต่างกันขับสองก็จะเป็นรุ่น Stormtrak ใช่ไหมครับที่เป็น Matrix นอกนั้นจะเป็นแบบนี้หมดนะครับอ่ะ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็น แอล อี ดี นะครับก็ต้องเรียนก่อนเลยว่าตั้งแต่รุ่น Sport รุ่น Wildtrak รุ่น Stormtrak นะครับไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล เอส พวกนั้นจะเป็นฮาโลเจนจะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ละรุ่นแต่ละตัวก็จะมีความต่างกันนะครับบางทีเอ้ยก๊อฟราคามันต่างกันเท่านี้เท่านี้มันมีอะไรต่างกันนะครับมันก็จะมีจุดเล็กๆที่ต่างกันนะครับอ่ะอันนี้ก็แจ้งรถตัวนี้นะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะก็หมุนพวงมาลัยไปด้านขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดนะครับหมุนไปด้านซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนที่เราเลี้ยวหรือเรายูเทิร์นในที่มืดนะครับตัวนี้มันจะทำให้เราเห็นเส้นถนนเห็นขอบถนนครับโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดไฟตรงไหนช่วยเลยนะครับก็มีประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับตัว สปอร์ตเนี่ยนะครับจะมีความ แตกต่างแล้วก็จะมีความโดดเด่นนะครับที่ต่างกับรุ่นอื่นเพราะว่า ตัวนี้ตัวกันชนนะครับจะเป็นสีเทากาไฟใช่ไหมตัวไอตัว H ฮ่องกงตัวนี้นะรับกับตัวกระจังหน้านะครับแต่ชายกันชนเนี่ยเป็นสีเงินแบบยาวนะครับมันจะต่างกับ Wildtrak นะนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเพราะตัวนี้มันจะยาวไปเลยนะครับอ่าท่านใดต้องการจะทำสีชิ้นนี้ชิ้นเดียวได้ไหมก๊อฟพี่จะต้องการความเข้มทำให้มันดำไปเลยได้ไหมได้นะครับพี่ต้องการแบบไหนพี่บอกก๊อฟนะนะครับก๊อฟจะได้จัดให้ในสิ่งที่พี่ต้องการนะครับและรุ่นนี้นะครับก็จะมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน Sport Wildtrak Stormtrak มีคู่หน้านะครับถ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ลงไปจะมีด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับก็จะมีความต่างกันเนาะ อ่ะเรามาดูสิ่งที่เพิ่มเติมกันดีกว่า นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ก็หลุดไปอย่างหนึ่งนะครับขออภัยด้วย รถรุ่นสปอร์ตเนี่ยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ อันนี้คือ standard ของรถรุ่นนี้นะนะครับ แต่คันนี้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเอาเกี่ยวกับไฟหน้าก่อนเลยนะครับ จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะหรือ auto high beam นะครับ ก็ลูกค้าสัญจรอยู่ในที่มืดที่ไม่มีไฟทาง ไม่มีรถสวน ไม่มีรถอยู่ข้างหน้า ไฟสูงจะเปิดเอง ถ้าขับตอนกลางคืนเนี่ยช่วยได้ ถ้ามีรถสูเอ่อมีรถสวน มีไฟทาง หรือมีรถอยู่ข้างหน้า เขาจะ drop เหลือไฟต่ำเอง ทำงานเองอัตโนมัติครับ เป็นไง สะดวกเลยนะครับ สะดวกมากๆ ตัวนี้ผมใช้ต่างจังหวัดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า โอเคมากๆนะครับ เราไม่ต้องมานั่งกังวลแต่เขาก็เปิดแต่เขาก็ปิดด้วยตัวเขาเอง แต่เงื่อนไขนะครับ ต้องไม่มีรถ เพราะว่าการเปิดไฟสูงมันจะไปรบกวนคนอื่น เนาะ ถ้าไม่มีรถอย่างที่เขาบอกเดี๋ยวเขาทำงานเอง นะฮะ อ่ะ แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ สปอร์ตเดิมไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ สปอร์ตเดิมมีแต่กล้องถอย นะครับ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจนะครับ หกหมื่น บาทก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามานะครับ แสดงผลผ่านจอกลางก็พูดง่ายๆเหมือนพวก Wildtrak Stormtrak เลยนะครับ อ่ะ เรามาต่อนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ตัวสปอร์ตที่มีแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านหน้าก็พร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรวจจับคนเดิน นะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากในแพ็กเกจอีกก็คืออะไรครับ ระบบ lane keeping นะครับ สั่นเตือนได้ดึงกลับได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าตั้ง หรือจะสั่นก่อนแล้วค่อยดึงก็ได้ นะครับ มีระบบรักษาเลนเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับอ่ะ และก็ยังมีนะครับ ระบบเรื่องของควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ เพราะตัวสปอร์ตเดิม standard เนี่ยมันมีแค่ Cruise Control นะ นะครับ ตัวที่มีระยะห่างนะครับที่ Ford ใช้โฆษณาเนี่ย นะครับ จะมีเฉพาะตัวเพิ่มแพ็กเกจนี้นะ นะครับ นี่ไง ต้องบอกเลยว่าครบใช่ไหมมีกล้องนะครับ มีเปิดปิดไฟสูงใช่ไหมครับ มีระบบเลน มีระบบเตือนการชนและเบรก มีระบบควบคุมความเร็ว เพิ่มมา หกหมื่น แค่ข้างหน้านี่ก็คุ้มแล้วอะนะครับ ต้องบอกก่อนเลยคุ้มมากๆนะเป็นแพ็กเกจที่คุ้มมาก ลูกค้าผมชอบพิมพ์กันใน YouTube นะว่า เป็นรถรุ่นที่พี่คิดว่าคุ้มสุดแล้วนะครับ แล้วผมเชื่อได้ว่ามันคุ้มจริงๆนะ เพราะว่าผมก็เลือกใช้รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันคุ้มยังไงอีกเนาะอ่ะเรามาดูที่ตัวรถก่อนนะครับ คิ้วล้อนะครับสามนิ้วแบบแนบเนี่ยมีมากับรถทุกรุ่นนะครับเป็นสีดำด้านหมดนะครับยกเว้น Stormtrak นะจะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้มันจะกันเรื่องของริ้วรอยได้ดีนะฮะโช้คนะครับโช้ครุ่นนี้เป็น monotube นะครับสปอร์ต Wildtrak Stormtrak โช้คเป็น monotube อยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูต่อที่ตัวล้อนะครับอันนี้ล้อเดิมนะล้อ standard จากโรงงานนะครับขนาด สิบแปด นิ้ว นะครับก๊อฟจะเรียกมันว่าหน้าเงานะบางคนเรียก two-tone บางคนเรียกหน้าเงินนะครับเรียกอะไรก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าตัว Wildtrak มันเป็นสีเทากาไฟมันก็โดนแบ่งแยกไปอยู่แล้วเนาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะจับคู่กับยาง Wrangler นะครับ Goodyear สอง ห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด เป็นยาง Hill Terrain เนาะเป็นยาง เอช ที ที่ติดมาพวกนี้นะครับมันจะได้เปรียบเรื่องของประหยัดน้ำมัน วิ่งบนถนนดำได้ดีรีดน้ำและมีความเงียบ บางคนอาจจะไปใส่ล้อให้มันแบบ เอ ที ได้ไหมก๊อฟพี่ชอบแม็กลายนี้ได้นะครับเพื่อที่จะลุยให้มากกว่าเดิมได้ไหมได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่ชอบนะครับและตัว Sport Package นะครับสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะพี่ดูนะสปอร์ตเดิมเป็นหน้า disc หลัง drum นะครับเปิดดูได้นะครับทุกคนทุกคันนะแต่ตัว Sport Package เนี่ยเป็นหน้า disc หลัง disc นะครับนี่ เห็นไหมครับพูดง่ายๆเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะครับเนี่ยลูกค้าถึงบอกว่าส่วนใหญ่ที่แบบดูช่องก็เฮ้ยก๊อฟรุ่นนี้มันคุ้มจริงๆใช่ครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะครับเห็นว่าเพิ่มหกหมื่นละ คุ้มจริงๆครับอ่ะเรามาดูต่อที่ตัวรถนะครับก็เทอร์โบเนาะสัญลักษณ์ของรถเกียร์หก speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน นะครับ ตัวครอบนะครับรุ่นสปอร์ตทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเทากาไฟหมดนะจากที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมตัวกรอบนี้เป็นเทากาไฟเทากาไฟตัวครอบนะมือเปิดเนาะ พวกนี้จะเป็นตัดเทากาไฟหมดนะครับมีไฟเลี้ยวมีกล้องมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ตัวเดิมๆที่ไม่มีแพ็กเกจไม่มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะ นะครับไฟส่องสว่างมันจะมาพร้อมกับกล้องพวกนี้ นะครับ ก็คือจะเป็นชุดเซตของเขาที่มันมาพร้อมกันนะครับและระบบด้านข้างนะครับก็ยังมีเตือนจุดบอดนะครับอ่าพวกเตือนจุดอับนะครับ blind spot ด้วย ตอนรถวิ่งมานะครับก็จะมีไฟสีส้มๆขึ้นมีแต่ไฟนะ ไม่มีเสียงนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับที่ก๊อฟให้ก็เลือกความเข้มได้นะครับปกติก็จะมีกันสาดแท้ให้อยู่แล้วทุกคันนะครับแต่ท่านใดไม่เอาก็แจ้งได้นะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้เปลี่ยนเป็น scuff plate ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมือเปิดพวกนี้เป็นระบบ smart key สะดวกสบายปลอดภัยนะครับสะดวกสบายปลอดภัยยังไงหนึ่งมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเดินมานะครับกำมือ ปลดล็อกรถได้เลยนะครับล็อกรถก็ touch ได้เลย เห็นไหมสะดวกสบายเนาะไม่ต้องควักรีโมทออกมาแล้วแล้วมันปลอดภัยยังไงก๊อฟนึกเมื่อมันเปิดง่ายขนาดนี้นะครับต้องบอกก่อนระยะที่เปิดได้คือระยะประมาณสักสองเมตรนะครับประมาณสองเมตรสามเมตรไม่เกินนี้ นะฮะ และมันจะเปิดได้ในประตูข้างที่มีรีโมทด้วย นะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดโจรอยู่ฝั่งโน้นก๊อฟยืนอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ปลดล็อกรถโจรก็ขึ้นไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ยกเว้นก๊อฟจะเป็นคนเปิดไปแล้วนะครับ นะมีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายพร้อมนะครับบันไดเป็นสีดำ นะครับบันไดเป็นสีดำ นี่ให้ดูนะครับรูปแบบข้างๆ หล่อจริงๆนะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้นะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้นะครับตัวขอบ liner นะครับตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับพวกนี้ก็ไว้ต่อ part เสริมเนาะ นะครับต่อ part เสริมได้จะได้ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ half เนาะก็ แอล อี ดี ก็จะเป็นหรี่กับเบรกนะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับด้านล่างไม่มีอะไร ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้เนาะก็เหมือนที่ก็บอกนะครับว่ามันกล้องรอบคันนะครับแล้วก็สิ่งที่เติมมาก็มีจะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หลังมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยแล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมา ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง นะครับเป็นแบบผ่อนแรงนี่ นะครับตัวนี้มีมากับทุกรุ่นนะตัว standard ก็มีนะครับก็พูดง่ายๆยกขึ้นเบา นะครับ ครับสะดวกสบายเลย liner ก็แถมแต่แบบนี้นะ นะครับผมไม่มีลอน ลอนถี่ลอนสูงผมไม่มีนะ ผมมีแต่ลอนนี้เพราะอะไรเข้าร่องนะครับตัวห่วงล็อกทั้งหมดอยู่ครบนะครับฝั่งละสามตัว เนาะ มา สวยงามเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงนะครับ พามาดูกันที่ภายในนิดนึง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับพรมนี่มีให้นะอันนี้พรมของเดิมนะครับมีให้อยู่แล้วด้านหลังมี แอร์หลังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็น สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะเป็นตัวต่อบุหรี่นะครับเป็นแจ็คตัวต่อบุหรี่เนาะ อ่ะภายในเป็น two-tone นะครับเป็น two-tone แบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยดึงมาตรงกลางก็จะมี ที่วางแขนวางแก้วได้นะนะครับแล้วก็ข้างบนมีที่แขวนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติ เนาะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเอามือแปะนะ พอรถเป็นสีดำตอนผมเปิดผมไม่ชอบจับสีตัวรถรถลูกค้าเป็นรอยนิ้วกันไปหมด ก็แผงประตูนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนัง มือเปิดเป็นแบบซ่อนชุดควบคุมกระจกนะครับออโต้เป็นคู่หน้า เนาะ เบาะเป็น manual นะครับตัวนี้คือขึ้นลงฝั่งคนขับเนี่ยปรับหกทิศทางฝั่งผู้โดยสารปรับสี่ทิศทางผู้โดยสารจะไม่มีตัวนี้จะไม่มีขึ้นลงขึ้นลงนะครับเป็นเบาะหนังนะ พวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนัง นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีความแม่นยำคุณผู้หญิงขับได้ครับอารมณ์แบบขับรถเก๋งเลยพวงมาลัยเบาแม้จะรถใหญ่ขนาดนี้นะฮะรถรุ่นนี้มีแอร์แบ็กหกใบครับ เป็น push start นะครับแล้วก็ ชุดควบคุมไฟ นะครับตัวเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคือปรับระดับไฟนะครับไฟหน้าเนาะสูงต่ำหรี่แสงหน้าจอนะครับก็คือหน้าจอหลังพวงมาลัยและหน้าจอกลาง นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเปิดตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็บอกที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีช่องเสียบเอ่อ ยู เอส บี นะไว้ต่อกล้องนะครับเก๊ะมีด้านล่างอย่างเดียวนะแต่ก็มีชั้นวางโทรศัพท์ได้นะครับ จอกลางนะครับสิบสองนิ้วนะเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass แอปพลิเคชัน Ford Pass ก็ ล็อกรถได้ปลดล็อกรถได้นะครับสตาร์ทรถได้ดูตำแหน่งรถได้ดูข้อมูลรถได้น้ำมันเครื่องรถอยู่ตรงไหน มีอะไรเตือนเกี่ยวกับรถก็จะไปอยู่ในนั้นนะครับนัดเข้าศูนย์ได้นะครับรองรับระบบโทรฉุกเฉินสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าเดิมๆตัวสปอร์ตเดิมๆเนี่ยจอตัวนี้จะเป็นสิบนิ้วสั่งงานด้วยเสียงไม่ได้ นะครับแต่ตอนเป็นมีแพ็กเกจเนี่ยเป็นสิบสองนิ้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้เปลี่ยนแอร์ได้เปลี่ยน เอฟ เอ็ม ได้โทรออกได้โทรออกหาก๊อปอะไรอย่างเงี้ยครับทำได้นะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านหน้าก็มี wireless charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เนาะเกียร์เป็นอัตโนมัติหก speed นะครับเล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับก็ครบวงจรแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม เบรกมือไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมี อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มันครบซึ่งทุกอย่างนะครับไม่ผิดกับคำที่ลูกค้าชอบพูดกับว่าเป็นรถรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดนะครับรุ่นหนึ่งเลยของ Ford นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ต้องบอกก่อนนะหมดแล้วหมดเลยนะครับตอนนี้ Ford แจ้งมานะครับตัวนี้นะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับเขาก็ผลิตมา เอ่อเอาใจลูกค้าที่ต้องการนะครับก็ ท่านใดสนใจตอนนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ